สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมบารอนนี่และ Dragon Slayer Online นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะจะมาแบบยังไงล่ะบอกวิธีนะครับ หลายคนอาจจะประสบปัญหาว่าเมื่อ quest หมดเนี่ย เราจะทำอะไรดี ก็คือ quest หมดก็คือนะครับ เราทำ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะหมด คือมันจะกำหนด ให้เราต้องถึงเลเวลเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงจะทำ quest ต่อไปได้ เช่นของผมเนี่ย นี่ก็คือ quest หลักนะครับ เขาบอกให้ level up ถึง 40 ก่อนนะครับ ถึงจะทำ quest ต่อไปได้ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งจะเลเวล 37 เองนะครับ ต้องมีปัญหาอย่างนี้แน่นอนเลย เพราะว่ามัน quest ที่ให้นะครับกับเลเวลเราเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค เมื่อมีช่องว่างนะครับ ตอน ไม่มี quest หลักทำนะ เราก็ต้องหาอะไรทำเพื่อให้เรา ก้าวไปยังเลเวลที่ ต้องการได้ครับ ซึ่งวิธีแรกเลยนะครับ ที่เห็นผลดีที่สุดนะครับ ก็คือ การทำ quest ป้ายนะครับ quest board เนี่ย quest พวกนี้ครับ มันจะให้ EXP ก็ ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็หา เลเวล ของ quest ป้ายเนี่ย ที่มันพอๆกับเลเวลของเรานะครับ เช่นป้ายนี้นะครับ quest นี้นะครับ quest เลเวล39 นะ ก็จะให้ EXP ที่ 18,000 นะครับ แล้วก็จะได้พวกเงินได้ของมา craft item อีกจำนวนหนึ่งนะ โอเค แต่ผมไม่สามารถรับได้แล้วเพราะผมลงไปหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ quest นะครับจะรีรับได้อีกทีก็ตอน 6 โมงเช้าของทุกวันนะครับ แล้วก็พวก quest hunting นะครับ quest พวกเนี้ย ให้ XP เยอะนะ แล้วก็ให้พวก item craft ของมาด้วยนะครับ แล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับ พวก Entrust เนี่ยกับ Hunting เนี่ยใช้ในการเก็บเลเวลตอนเราที่เราไม่มี quest หลักนะครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็จะจำกัดนะครับต่อวันหนึ่งโอเคครับ วิธีต่อมานะครับก็คือมาเก็บเลเวลด้วยตัวเองเลยครับ ใน map เปิดนะ เป็น map ที่ไม่มีกำหนดเวลาหรือกำหนดอะไรนะครับ ก็คือมา ตีพวก monster เก็บเลเวลเองเลยนะครับ แต่วิธีนี้จะช้าหน่อยนะ เพราะว่าเกมมันไม่ได้ support ในการ ตีเก็บเลเวลกับ monster อย่างเงี้ย ตัวเกมจะเป็นแบบต้องทำ quest นะครับ ถึงจะได้ EXP เยอะนะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็ตีไป ตีไป ตีไป เอาฟาดไม่โดน ก็วิธีนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตีไปเรื่อยๆนะ จน level up นะครับ วิธีต่อมานะครับก็คือนะ วิธีนี้ครับทำ1ได้ถึง2นะครับ ก็คือการ หาไข่นะครับ หาไข่ของพวกสัตว์นี้มาขี่นะครับ ก็คือเราจะได้2ยังไงก็คือเราจะได้ทั้งไข่มันแล้วก็จะได้ทั้ง EXP ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ไข่ของตัวไหนมาขี่นะครับ ก็คือเราจะต้องไปตีตัวนั้นนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนมัน drop ไข่อะ สักวันมันก็คงต้อง drop แหละ บางตัวก็ drop ง่ายนะครับ บางตัวก็ drop ยากนะ ก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันแหละ แล้วก็ตีไปตีไป โอเคครับวิธีต่อมานะครับก็สำหรับในช่วงที่เราไม่มี quest ทำนะครับวิธีนี้ก็จะได้ทั้งEXP นะครับแล้วก็ได้ทั้ง ไอเทมนะครับมาทำ ชุดเกราะหรืออาวุธของเราได้นะครับก็คือ นี่ การลงDragon Field นะครับก็จะมีทั้งแบบ Single นะครับแล้วก็แบบทีมทีมนี้ก็คือ Party นะครับ โอเคก็ ลองดูแล้วกัน ก็จะมีเลเวล18นะ28 38นะครับสำหรับผมตอนนี้นะเพราะผมตอนนี้เลเวล37นะครับ ไม่รู้ว่าต่อไปน่าจะเป็น48นะ โอเคก็คือวิธีการลงเนี่ยเขาจะใช้บัตร แบบนี้นะครับถ้า18ก็จะใช้เลข18นะครับเป็นสีเงินนะถ้าลงแบบปาร์ตี้นะครับจะใช้บัตรสีทองนะครับ โอเคมันใช้4ใบนะครับต่อหนึ่งการลง1ครั้งนะต่อการเจอบอสครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ผมใช้ไปหมดแล้วครับเหลือแต่2ใบนะครับแบบเงินเนี่ยจะเหลือแต่2ใบก็ไม่สามารถลงดูเป็นตัวอย่างได้นะครับโอเคครับวิธีต่อไปเลย วิธีการต่อมานะครับที่จะฆ่าเวลาก็คือการตกปลานั่นเองนะครับตกปลาจะได้อะไรตกปลาก็ต้องได้ปลาสิ <laughs> นะซึ่ง ครับปลาแต่ละชนิดเนี่ยก็จะบวกพวก status นะพวกเช่น อย่างปลาบางชนิดเนี่ยจะบวก Attack นะครับชั่วคราวนะครับนี่ครับตัวอย่าง ปลานะครับ ที่ให้ผลบวก stat นะเช่นปลา swordfish นี่นะครับ จะเพิ่ม Attack 115 นะครับมีผล10นาทีนะ แล้วก็นะครับจะได้ นี่ครับเลเวลการตกปลานะครับถ้า level up นะเราก็จะได้ฉายานะครับตามนี้เลย อ่าฮะ นะครับเอาไปใช้ฉายาก็จะเอาไปใช้ได้นะครับ โอเคมาลองตกปลาดู อ่าฮะได้มาแล้วหนึ่งตัว รู้สึกว่าไม่ต้องกดก็ได้นะครับคือทิ้งไว้เฉยเนี่ยให้มันตกเองไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่ว่าจะได้แต่ปลากากๆหรอมั้ง นี่ครับถ้ากดก็จะบางครั้งก็จะได้ปลาที่ มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ยเราปล่อยไว้ให้มันดึงเบ็ดเองเนี่ยก็จะได้แต่ปลากากๆนะครับแต่บางครั้งเรากดเราก็ได้ปลากากนะไม่รู้ทำไม ก็สามารถหาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เสียอะไรนะครับ แต่การตกปลานะครับ ก็ต้องคำนึงถึงเลเวลของ skill การตกปลาของเรานะครับ เช่น ผมเนี่ย skill ตกปลาเลเวล1นะครับ ก็จะสามารถ ตกปลาได้แค่ map ที่ชื่อว่า Moon Bay หรือ Moon Headland อะไรอย่างงี้นะครับ เป็น map แรกๆนะ ก็คือ ปลาพวกนี้จะสามารถดึงขึ้นมาได้ด้วย skill level ของผม แต่ถ้าผมไปตกEcho Mine อย่างเงี้ย Echo Valley อย่างเงี้ย Greenland เงี้ย ผมจะตกไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากเลเวล skill การตกปลาเนี่ยยังไม่พอ เราก็จำเป็นต้องตกใน map แรกๆไปก่อนนะ ให้เลเวลมัน up แล้วเราค่อยๆ เลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วิธีต่อมานะครับในการฆ่าเวลานะ ระหว่างมีอะไรทำก็คือ PVP ครับ เป็นวิธีสุด ฮิตเลยนะของคนในเกมนี้นะครับ ก็คือ มา PVP กันนะครับ ก็ที่เขาฮิตกันนะครับ ก็จะอยู่ตรงลานกว้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีคนมา PVP กัน ค่อนข้างเยอะเลยนะ หนาแน่นมากนะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยจะ อลังการมากเอฟเฟกต์แต่ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ คนก็จะน้อยหน่อยนะ โอเคครับ ก็สำหรับวิธีการฆ่าเวลานะ หรือหาทางนะครับ เก็บเลเวลตอนยังไม่มี quest หลักนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านนะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ บาย